ดีครับท่านผู้ชมมาดูต้นขนุนที่ปลูก แถวตำบลกมลานะครับ มาดูใกล้ๆหน่อยครับ อ๋อ ลูกนี้น่าจะไม่ใช่จำปาดะนะครับผม เดี๋ยวมาดูลูกนี้ที่ห่อไว้กันนะครับ ว่าลูกใหญ่ไหมโอ้ อันนี้น่าจะเป็น พันธุ์อะไรไม่แน่ใจแล้วครับ น่าจะเป็นพันธุ์ฟ้าถล่มหรือเปล่า แต่ไม่ใช่จำปาดะแน่นอนครับ ลูกใหญ่ดีนะครับ ลูกนี้ก็ถือว่าดกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กับลูกเล็กๆ ลูกนี้นะครับ น่าจะออก เป็นต้นขนุน ที่ออกลูกครั้งแรกเลยนะครับเนี่ยถือว่าดกมากจริงๆครับ โอ้โห อันนี้น่าปลูกนะครับเนี่ย ปลูกธรรมดาธรรมดานะครับไม่ได้ ใส่น้ำพรวนดินอะไรปลูกแบบธรรมชาติเลยนะครับผม